สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งเนื้อวัว แก๋งเนื้อวัว ใส่มะเขือยาวเนาะ มะเขือสีม่วง มีใบมะกรูดเจ้า แล้วก็นี่น้ำพริกแก๋งเผ็ดเนาะ แก๋งธรรมดาเจ้า แต่ใจ๊น้ำพริกแก๋งเผ็ด ใส่มะเขือม่วง มะเขือยาวเจ้า เมืองนอกบ่มีเจ้า มะเขือเปราะเนาะ เปิ้นก่ำลังปลูกกั๋นอยู่เจ้า หน้าฮ้อนปู้นเนาะจะมีกิ๋นเนาะ ไปเจ้า เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ แก๋งเนื้อวัวใส่มะเขือเจ้า ใส่น้ำมันนิดนึ่งเนาะ จะเอาคั่วพริกเจ้า แก๋งเนื้อวัวเจ้า แก๋งใส่มะเขือเนาะ ใส่มะเขือยาว ญี่ปุ่นบ่มีขายหรอกเจ้า มะเขือเปราะเนาะ ต๋อนนี้คนไทยเปิ้นก่ำลังทำสวนกั๋นอยู่เจ้า ว่าหน้าฮ้อน ช่วงหน้าฮ้อนว่าถึงจะมีกิ๋นเนาะ จะคั่วเพียงหมาดๆ บ่ได้เจ้า เนื้อวัวนี่ป้าดาวใจ๊แบบเนื้อเอ็นเจ้า เวลาเอามาแก๋งมันอร่อยเนาะ ทีแรกก็จะแก๋งกะม่อนมัน อ๋อ พอดีมีมะเขืออยู่นี่เนาะ ก็เลยเอามะเขือใส่ ป้าดาวใส่เผียม้ำหมดนั้นเนี่ย ม้ำวัวเจ้า เนี่ยพอน้ำมันนัวๆ นี่เนาะ เจ้า ทีนี้ก็เอาน้ำใส่ แก๋งเจ้า แก๋งเนื้อหื้อมันสุกมันเปื่อยก่อนเจ้า ถึงจะเอามะเขือใส่ได้เนาะ ก็น่ะ ตุ๋นอย่างน้อยเป๋นชั่วโมงน่ะเจ้าเนี่ย เพราะเป๋นเนื้อติดเอ็นเนาะ ผู้สูงอายุเจ้า บ่ว่าเนื้อเอ็นหรือว่าเนื้อแต๊ๆ ก็ต้องแก๋งมันเปื่อยๆ เจ้า มันเหนียว กิ๋นแล้วในต๊องในไส้เฮาทำงานหนัก บ่ดีเจ้า ผู้สูงอายุเนาะ ปิดฝาหม้อเจ้า ตุ๋นก่อนเนาะ เปิดฝาหม้อแหมกำ เอาน้ำปลาร้าใส่สักครึ่งจ๊อนเจ้า พอละ จะใส่บ่เยอะนะ ก็เดี๋ยวอันป้าป้าบ่กิ๋นตวยมันจะเหม็น ลักใส่แค่เนี้ยเจ้า แอบใส่แค่นี้ละอีกอะ ต๋อนป้าดาวต๋ำพริกกะปิป้าดาวก็ใส่แล้วเจ้า ใจ๊สูตรน้ำพริกแก๋งเผ็ดนะเจ้า เติมน้ำไปสองครั้งนะเจ้า <laughs> น้ำมันแห้ง แก๋งอ่อมใส่มะเขือเจ้า บ่ใส่กะทิเจ้า แก๋งเผ็ดธรรมดาเจ้า แก๋งแบบนี้อร่อย ใผจะลวกเส้นใส่ก็ได้เจ้า ป้าดาวก็ใส่แน่ๆ เลย แต่ยังบ่กิ๋นเตื้อเนาะ เอาไว้วันหลัง ถ้ามันเย็นแล้วตักใส่ตู้เย็นเจ้า ขอใส่ผงชูรสก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวป้าดาวจะเอามะเขือใส่ พอละ ใส่ผงชูรสก่อนก่าเจ้า ก็เดี๋ยวน้ำแก๋งมันจะได้ซึมอันในมะเขือเนาะ มะเขือสี่ลูกนะเนี่ย มะเขือสีม่วง มะเขือสีม่วง น้ำบ่เยอะก็บ่เยอะเจ้า เพราะป้าดาวจะเอาใส่เส้นเจ้า แต่วันนี้บ่กิ๋นเตื้อเจ้าเส้นเจ้า ก็เดี๋ยวปิดหม้อแก๋งน้ำก็แห้งเจ้า เพราะหม้อมันฮ้อน ถ้าใผชอบน้ำต๋าลก็ใส่น้ำต๋าลเจ้า แต่ป้าดาวบ่ใส่เจ้า ทำกับข้าวบ่ใค่ชอบน้ำต๋าลละหื้อป้าดาว มันบ่อร่อย มันจะเลอะจะเกิมเจ้า เอาพริกโรยหน้าสองเม็ดเนาะ ก็เดี๋ยวก็ตักออกเจ้า พริกขี้หนูเผ็ดเจ้า จะกลนบ่ได้เจ้า ก็เดี๋ยวน้ำแก๋งมันจะเผ็ด คนญี่ปุ่นเปิ้นกิ๋นบ่ได้ มันเผ็ดเนาะ ใบมะกรูดเจ้า เหมาะเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ แก๋งแบบใดก็อร่อยเจ้า แก๋งอ่อมเนื้อวัวใส่มะเขือ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ใจ๊น้ำพริกแก๋งเผ็ดเนาะ ลำลำ ทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ